สวัสดีครับอยู่กับช่อง KVKI นะครับ กดกดไลค์กดแชร์กด
อันนี้ไม่ได้แกะ
subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ KVKI กดนิ้วโป้งนะครับลืมพูดมาแต่คลิปที่แล้วคลิปสองคลิปสามคลิปที่แล้วครับ มาแกะวันนี้มาแกะน้ำตา
มันเหมือนจะได้แล้วนะ
ด้วยถุงมือนะถุงมือ
ไม่ทุกคน
มาแกะ
มันต้องไม่เธอเรารู้แล้วทำไง
ทำไง
แป๊บนึง
มาเอามาก่อนเดี๋ยวแกะให้ดู
ทุกคนเราก็มาแกะกันเลยค่ะ
อุ้ยหักเลย
เราก็จะหักแล้วนะ
ฮะ แกะกับน้องครับ
เราต้องแกะขอบของก่อน อุ้ยมันแตกแล้ว ทุกคนมัน
แกะแกะแบบสวิปเกมดิแกะเงี้ยแกะกรอบๆอ่ะ
เราจะแกะขอบขอบกันก่อนนะคะ
เฮ้ยเลียกันปะ
เอ้ยไม่เอา
เอ้ย
เลียกันก็ได้มา
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องเลีย
ยือสกปรก
เฮ้ยเราของเราเริ่มแตกแล้วว่ะ
ของเราก็เริ่มแตก
ถ้าถ้ามันหักนี่เราแพ้เลยนะ
เออใช่ค่ะ
อ่ะ
เราก็จะตายแล้วก็เราก็ไม่ได้เงินไปซื้อ
ฮ่าฮ่า
เราก็ไม่ได้เงินไปซื้อซูชิ
แตกเลยครับ
ใช่ไหม
เราไม่ได้กินซูชิเรากินข้าวแซลมอน
ใช่ โอ้ย
อุ้ย
เราก็ไปเซ็นทรัลไปกินอะไรเยอะแยะใช่ไหม เอ้ย เอ้ยมันจะแตกเลยนิดเดียว ต้องขอบขอบตรงนี้ด้วยนะ ต้องตรงนี้ด้วยเพราะว่ามันยังมี เอ้ยตรงนี้มันแกะง่ายเอ้ยอยากกินอ่ะกินได้ปะ
ไม่ได้
อันนี้แกะได้ไหมนะ
ฮะ แกะไม่ได้ต้องแกะขอบขอบตรงมือ
อันนี้ไง
เอ้ยตรงนี้แกะยากเลย
โอ้ยเจ็บมือหมดแล้ว
อ่ะคน
มันแข็งอ่ะ ทุกคนมันแข็งมาก
ใช่
เอาไปขาตั้งกล้องดีกว่า จะได้ถือ
เออเอาให้ด้วย
ไม่ เธอเอาเองสิ
อ่ะทุกคน แกะแล้วคุณให้ ปูนแตกแล้วครับ เฮ้ยแตกแล้วก้นมันแตกแล้วเออคลิปนี้ก็ขอจากกันแค่นี้ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับบ๊ายบาย